เบี้ยถูก เบี้ยคงที่ ความคุ้มครองการเสียชีวิตสูง มีไหมคะประกันแบบนี้ มีค่ะ ประกันแบบนี้นะคะ คือประกัน ProtectionLife ค่ะ ประกันตัวนี้นะคะ คือเบี้ยถูก แล้วก็เบี้ยคงที่ เหมาะสำหรับหัวหน้าครอบครัว หรือผู้ที่หารายได้หลักเข้าบ้านนะคะ ถ้าไม่มีบุคคลนี้ ลูกหลานเราก็ไม่ลำบากค่ะ เพราะว่ามีมรดกให้ แล้วเราสามารถเลือกจ่ายเบี้ยประกันได้ด้วยนะคะ มี 5 ปี 10 ปี 12 ปี 15 ปีอะค่ะ ก็คือเลือกจ่ายตามที่เราต้องการ เบี้ยคงที่ตลอดสัญญาที่เราเลือกนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ แต่ว่าเป็นเบี้ยทิ้งนะ และประกันตัวนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้ ถ้าเราเลือกทำสัญญาตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป สมมุตินะคะ ก็คือ ถ้าเราอายุ 30 ปี เราต้องการทุนประกัน 1 ล้านบาท ความคุ้มครอง 15 ปี จ่ายเบี้ย 15 ปี เราจะจ่ายเบี้ยอยู่ที่ 2,220 บาทต่อปีเองค่ะ ซึ่งถูกมาก แล้วที่สำคัญสามารถลดหย่อนภาษีได้ แล้วถ้าเราอยากมีเงินเก็บล่ะทำยังไง สามารถซื้อ ประกันที่มีสัญญาเพิ่มเติมได้ด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ เราอยากได้เงินเก็บเราก็ซื้อสัญญาเพิ่มเติมเข้าไป ก็คือคุ้มอะค่ะ แต่ถ้าเราไม่ซื้อสัญญาเพิ่มเติมก็ไม่เป็นไร เราก็ยังมีทุนอย่างน้อย 1 ล้านบาท เห็นไหมนะคะ คุ้มมาก หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามเพจสนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ